ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ การเฮ็ดคลิปให้มันมีความสุขน่ะบ่ค่ะ ก็คือเฮาเฮ็ดในสิ่งที่เฮามัก เฮ็ดในสิ่งที่เฮามักเฮ็ดชอบเฮ็ด ถูกคีงกับเฮา มันจั่งบ่เขินจั่งบ่อายจ้ะ จั่งเฮามักเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดขนม เฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่ที่เฮามัก แล้วก็เฮ็ดอยู่ในชีวิตประจำวันของเฮานะคะ แล้วมันสิชินนะคะ แล้วมันสิบ่เขิน เพราะเฮาเฮ็ดอยู่แล้วเฮ็ดประจำนะคะ นี่ล่ะคือการเฮ็ดคลิปให้มันมีความสุขค่ะ แต่การที่เฮาไปเฮ็ดตามหมู่ สมมุติว่าเฮา เฮาไปเฮ็ดคลิปในแนวตลก หน้าตาเฮามันบ่แม่นคนตลก มันก็อาจสิบ่ คนเบิ่งก็อาจสิบ่ตลกไปนำเฮานะคะ มันก็เลยกลายเป็นแบบฝืนๆนะคะ นี่ล่ะค่ะการที่เฮ็ดคลิปให้มันมีความสุข มันจั่งสิเฮ็ดคลิปได้ตลอดนะคะ เฮาชินอยู่กับอิหยังเฮาก็เฮ็ดอันนั้นล่ะค่ะ คือจั่งตัวข้อยเองคือกัน ข้อยบ่ได้ไปมาซีเรียสกับการแต่งหน้า บ่ได้มาซีเรียสกับ เอ่อ กับการที่ว่าข้อยสิเฮ็ดหยังข้อยสิอยากอายลูกหรือว่าหยัง เพราะว่าตัวข้อยก็แต่งจั่งซี้มาตลอด แล้วอีกอย่างหนึ่งการทำงานมันก็บ่ได้มีผลกระทบกับการทำงานอิหยังก็แล้วแต่นะคะ มันคนละส่วนกันนะคะ เพราะว่าบ่ว่าสิลูกบ่ว่าสิคนในครอบครัวเขารู้จักนิสัยของเฮาอยู่แล้วว่าเฮาเป็นแบบใดนะคะ เอาสิ่งที่เจ้าของมัก เอาสิ่งที่ตัวเองชอบ เอาสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดแต่ละมื้อแต่ละวันมาเฮ็ดคลิปนะคะ มันเป็นความถนัดของเจ้าของนะคะ มันจั่งบ่เขินบ่เก้อเขินบ่อายนะคะ คันสมมุติว่า จั่งสมมุติข้อยน่ะ ข้อยมักเบิ่งตลกก็จริงอยู่ ข้อยมักเบิ่งคลิปตลกก็จริงอยู่ แต่ว่าเราต้องเบิ่งเอกลักษณ์ของเรา เราต้องเบิ่งตัวรูปลักษณะของเจ้าของนะคะ ว่าเราเฮ็ดแนวคิดแนวตลกได้บ่นะคะ นั่นล่ะค่ะ หรือว่าจั่งใดก็แล้วแต่พี่น้องเด้อ แล้วแต่พี่น้องทุกคนนั่นล่ะ ตัวข้อยเองข้อยก็แนะนำให้ส่ำนี้ แต่ถามว่าข้อยฟ้าวข้อยฟั่งข้อยซีเรียสบ่ บ่ค่ะ เพราะว่าหยังเรามีงานหลักเฮ็ดอยู่แล้วนะคะ เรามีงานหลักเฮ็ดอยู่แล้ว เฮ็ดคลิปก็คืองานเสริม หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป แล้วก็อาจจะมีรายได้เกิดขึ้นกับกับตัวเราเองในวันข้างหน้า คิดแค่นั้นจริงๆค่ะ แล้วจะได้มีความสุขนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามคลิปและคลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอให้ทุกคนทำคลิปแบบมีความสุขนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ค่อยเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ บ๊ายบาย